คือในแง่หนึ่งการที่ทั้งพรรคเพื่อไทยหรือว่าคนที่ไล่พรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามจะบี้ให้ส้มอยู่ข้างตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้ส้มเนื้อเนื้อหอมนะ
อืม อืม
คือสิ่งที่เพื่อไทยทำคือการการพยายามจะโยนข้อหาว่าส้มโหวตอนุทินเพื่อจะบี้ให้ส้มเนี่ยโหวตให้ชัยเกษม
อืม อือฮึ
ซึ่งส้มเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเรื่องเขาจะโหวตให้ใคร
อืม
ซึ่งถูกแล้วเขาไม่จำเป็นต้องเลือกว่าเขาจะโหวตใครระหว่างชัยเกษมอนุทินเพราะมันยังไม่ใช่เวลาแต่เกมที่เพื่อไทยพยายามทำคือบี้ส้มว่าการโหวตให้อนุทินที่ส้มทำเนี่ยมันเหี้ยมากเพราะถ้ามึงอยากเป็นคนดีมึงต้องมาโหวตให้ชัยเกษมเกมเพื่อไทยมีแค่นี้คืออยากได้เสียงโหวตส้ม
อืม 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 อืม
โดยการด่าอนุทิน
ใช่
มีอยู่แค่นี้
ซึ่งในความเป็นจริงก็โหวตให้ชัยเกษมก็ได้ไง
ใช่ถ้าชัยเกษมและพรรคเพื่อไทยตกลงจะแก้รัฐธรรมนูญ
ก็แค่นั้นเอง
เออแค่นั้นเองหรือฝั่งม็อบนะครับที่ด่าส้ม
อืม
นะครับว่าส้มแม่งค้านไม่จริงนะครับส้มมันไม่ได้แบบไม่ได้สู้จริงสู้ไม่จริงอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ากลุ่มม็อบเนี่ยก็อยากให้ส้มเนี่ยบอกคนที่เลือกส้มว่าไปชุมนุมไล่อุ๋งอิงกันเถอะกลุ่มม็อบก็อยากได้แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งเพื่อไทยและคนที่ไล่เพื่อไทยเนี่ยมีความคิดคล้ายกันกันอย่างคืออยากได้ส้มเป็นพวก
อืม อืม
แต่ในการอยากได้ส้มเป็นพวกเนี่ยทั้งสองฝั่งใช้วิธีคล้ายๆกันคือใช้วิธีด่าส้มแบบตีปาหน้าใส่เพื่อไทยด่าว่าส้มมึงจะโหวตให้อนุทิน
อื ม อืม
หวังว่าส้มเนี่ยจะแบบอ้ายฉันไม่โหวตให้อนุทินฉันจะโหวตให้ชัยเกษม
อืม
คือถ้าส้มส้มดิ้นตามเพื่อไทยส้มก็โง่
อืม
กลุ่มที่ไล่เพื่อไทยก็เหมือนกันส้มมึงสู้ไม่จริงสู้จริงมึงต้องไปม็อบล้มรัฐบาลกับกูไปใช้นิติสงคราม
อืม อืม
นะครับแล้วก็หวังว่าเนี่ยส้มโอ้ยสู้จริงสู้จริง
อืม
จะไปนิติสงครามด้วยซึ่งถ้าส้มทำตามส้มก็โง่
อืม
วันนี้ทั้งสองฝั่งพยายามจะปั่นหัวส้มแล้วโชคดีที่ส้มเป็นคนที่ไม่ถูกปั่นหัวเกมมีอยู่แค่นี้แหละนะครับเพื่อไทยก็ปั่นหัวส้มว่ามึงอย่าโหวตอนุทินมึงต้องมาโหวตชัยเกษม
เออ <laughs> อืม
ม็อบก็บอกว่าส้มมึงอย่าสู้ในสภามึงลงถนนมึงใช้นิติสงครามแบบกูซึ่งส้มไม่ทำ
เออ เออ
พอไม่ทำเนี่ยไอ้กลุ่มปั่นหัวก็โกรธทั้งคู่
เออ
ซึ่งถูกแล้วที่ส้มไม่ควรคือใครก็ตามไม่ควรจะถูกปั่นหัวด้วยใคร
นี่ไงเหมือนที่เราย้ำไง
เออ
ส้มฮะ คุณมาถูกทางแล้วครับ
ใช่
ถูกทางแล้วครับ
คุณมาถูกทางแล้วฮะไม่งั้น
โดนโดนแบบ
ไม่งั้นเรื่องเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นกับคุณหรอกฮะ
ใช่
โดนรอบวงอ่ะ